สาวมอญสาวพม่าชอบมาเที่ยวในชุดประจำชาตินะ ผู้คนเอาไข่มาแก้บนคงสมหวัง สาวพม่าใส่ชุดเรียบง่ายมาถ่ายรูปวันหยุด มีกันให้เห็นอยู่พอสมควร ทางขึ้นทางลงที่ยิ่งใหญ่ เหมือนไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนก็ว่าได้ สร้างจากเงินบริจาคคนละสิบบาทยี่สิบห้าบาทนะครับ เห็นเขียนไว้ข้างกำแพง นครปฐม องค์พระปฐมเจดีย์ ที่หลายคนต่างอยากมาเที่ยวชม ความยิ่งใหญ่อลังการทั้งไทยและเพื่อนบ้าน ที่อยากมาไหว้ขอพรที่องค์พระปฐมเจดีย์
วันหยุด จากกรุงเทพไปเที่ยวองค์พระปฐมเจดีย์ครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวดูองค์พระปฐมเจดีย์ที่อายุเป็นร้อยปีขึ้นก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม เจดีย์ที่สร้างจากเงินบริจาคของชาวบ้านในยุคนั้นพ.ศ. สองพัน ประมาณ สี่ร้อย ขึ้นไปนะครับ จากเงินคนละสิบบาท ยี่สิบห้าบาท คนมีเยอะก็อาจจะให้เยอะ แต่เห็นรูปที่เขียนไว้ข้างกำแพง มีสิบบาทจะเยอะมากนะครับ ยุคนั้นเงินสิบบาทก็น่าจะแพงอยู่เหมือนกันครับท่านผู้ชม ยุคที่ช่างภาพยังไม่เกิดเลยนะครับ ยุคนั้นก็เริ่มสร้างกันมาแล้ว ก็ได้ข่าวว่าซ่อมแซมมานะครับ หลายครั้งอยู่นะครับ นี่คือทางขึ้นลงนะครับ ตรงที่มีพระร่วงอยู่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ว่าความยิ่งใหญ่ สวยงามจะขนาดไหนนะครับ แต่เป็นฐานเจดีย์ที่ใหญ่มากนะครับ พอเราเดินขึ้นไปนะครับ วันหยุดก็จะเห็นคนประมาณนี้ครับท่าน ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับ เขาบอกว่าคนที่นี่ถ้าช่วงตอนเย็นๆคนจะมาเดินเล่นรอบองค์พระปฐมเจดีย์เยอะ ช่วงที่มีงานก็ประมาณช่วงประมาณเดือนสิบสองนะครับ พฤศจิกาก็ว่าได้ครับท่านผู้ชม ผมก็พาท่านผู้ชมเดินขึ้นมา ผมก็เริ่มชักจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับ บางคนเดินขึ้นมาก็ต้องมานั่งพักข้างทางก่อน แต่วันนี้บอกได้เลยว่าแดดร้อนโคตรโคตรครับ เหตุผลที่คนอาจจะมาน้อยเพราะว่าช่วงนี้มันร้อนครับ เขาอาจจะไปเล่นน้ำกันนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาไหว้พระ ที่องค์พระปฐมเจดีย์ องค์พระนี้ดังไปไกล ทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าสร้างได้ยิ่งใหญ่ ต่างชาติก็มาเที่ยวหลายประเทศ ในการที่ผมดูรอบๆนะครับ ที่องค์พระปฐมเจดีย์นี้ก็จะมีทั้งภาษาไทยกับภาษาพม่าที่เขียนไว้จารึกไว้นะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณก็ว่าได้นะครับ ว่าการอธิบายไว้นะครับ บอกว่า ทำบุญทำทาน นะครับ ในที่ผมเห็นเขียนไว้ตรงที่ ศาลาของ นะครับ มีทั้งภาษาไทยและภาษาพม่าดูน่าจะเขียนไว้เป็น เป็นร้อยปีก็ว่าได้นะครับ เป็นแผ่นเหล็กสีดำๆนะครับ แผ่นทองเหลืองก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งคนมาแก้บน คงจะได้สมหวังดังใจแล้วก็พากันมาแก้บนนะครับ สาวพม่าในชุด แบบว่า ชุดยาวกระโปรงยาวนะครับ ชุดนี้นะครับ น่าจะเป็น สาวมอญสาวพม่าประมาณนั้นนะครับ ที่เห็นใน ติ๊กต็อก นะครับ เพื่อนบ้านเราก็จะมาเที่ยวเยอะนะครับ เพราะว่าเข้ามาทำงานในเขตเขตใกล้ๆองค์พระนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เพื่อนบ้าน ที่อยู่ ใกล้ๆกับประเทศไทยก็มาแอคชั่นถ่ายรูปกันในวันหยุดครับท่านผู้ชม ยิ่งเราเดินเข้าไปดูในองค์พระจะเห็นสร้าง เป็นเสาที่ใหญ่นะครับ ผมชอบตรงนี้เป็นร้านขาย ให้เช่าพระเครื่องที่สร้าง ครอบ กับต้นจำปีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มีต้นไม้อยู่ขึ้นอยู่แล้วก็มาสร้างศาลาอยู่ตรงนี้นะครับ ไอเดียเจ๋ง อันนี้คือภายในนะครับที่ ใกล้กับองค์พระที่สุดนะครับ ชั้นที่เป็น อันยอดเหมือนอะไรตั้งเรียงๆกันอยู่นะครับ ตรงนั้นเขาบอกว่าเดินขึ้นไปได้นะครับ เจดีย์สร้าง สีมองไกลๆคล้ายกับสีทองเหลืองอร่ามนะครับ เราเดินมาด้านในก็เหมือนเป็นที่ พระเณรมาเรียนหนังสือก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ก็เดินมาตรงนี้มันเย็นดีนะครับ ช่วงนี้แดดร้อนนะครับ ดูเสานะครับสร้างได้อลังการมากครับเสาแต่ละต้นที่เป็นศาลารอบนี้นะครับ เดินข้างในก็จะเย็นดีภาพก็ จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม รอบๆองค์พระก็จะมี พระเรียงอยู่ตามช่องตามช่อง อันนี้ขึ้นไปไหว้พระนะครับ ศาลานี้ เปิดประตูเข้าไป น่าจะไม่เปิดนะครับเปิดแต่ข้างหน้าไว้ให้คนเข้ามาไหว้นะครับตรงนี้ ทางลงตรงนี้ชันมากนะครับชัน ชันนะครับต้องเดินระวังหน่อยนะครับเพราะเราลงมาจากชั้นสาม จะเดินลงไปชั้นสองนะครับตรงนี้นะครับ เอาภาพถ่ายรวมๆเป็นวิดีโอคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูความสวยงามขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ดูครับชันมากครับ ตรงที่จะขึ้นไปบนชั้นสามนะครับ ระวังนะครับเดินดีๆเดี๋ยวร่วงลงมาหัวทิ่มนะครับ การที่ทำบันไดได้ชันมันก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าทำให้เราใช้ขั้นบันไดน้อย มียักษ์เฝ้าประตูอยู่นะครับตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ นี่ครับพิพิธภัณฑ์ทางเข้าพิพิธภัณฑ์องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ มีเรื่องราวเกี่ยวกับพระและก็คน บริจาคมาให้เป็นไว้ให้คนชมเป็นวิทยาทานนะครับวันนี้ เราเดินเลยเข้ามาแต่ลืมเห็นป้ายว่าเขาห้ามถ่ายรูปนะครับเราก็ต้องปิดกล้องไว้ก่อน เดินออกมาด้านนอกนะครับ ตรงนี้ยังอยู่บริเวณชั้นสามนะครับดูต้นไม้ต้นนี้ เป็นกาฝากที่มาเกาะอยู่นะครับ ความสวยงามนะครับบาทที่เรียงไว้ เสาอันนี้ก็ดูสวยงามมากนะครับอยู่ที่ตรงที่ น่าจะเป็นศาลาหน้าพระนอนก็ว่าได้นะครับ ภาพอีกมุมหนึ่งนะครับที่เราถ่าย จากด้านบนลงไปด้านล่างและก็จากด้านล่างถ่ายขึ้นมาด้านบนนะครับท่านผู้ชม สวยงามจริงๆครับ ครั้งนี้ ที่มาเดินดูแบบละเอียดยิบเลยนะครับงานนี้ ความสวยงาม ความยิ่งใหญ่ ที่ สร้างได้ ในยุคประมาณร้อยกว่าปี นะครับ เพื่ออนุรักษ์เจดีย์ไว้ให้ลูกให้หลานได้สักการะบูชาสืบต่อกันมาเนิ่นนานสืบไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม เดินขึ้นไปดูพระนอน สีทองอลามสวยงาม แห่งองค์พระปฐมเจดีย์ ดูแล้ว สวยงามจริงๆเดินออกมาด้านนอกนั่งพักผ่อนก่อนที่เราจะเดินต่อ ตรงนี้คือแผนผัง ของรูปองค์พระปฐมเจดีย์ถ้าใครกลัวหลงก็มาดูที่นี่ก่อน
เอาไปทางไหน
ได้เวลาเดินต่อไปอีกครับท่านผู้ชม
นกพงพานา
ทีมงาน วันหยุดเราก็ พาดูต้นโพใหญ่ พระที่อยู่ตาม หน้าต่างหรือประตูก็ว่าได้นะครับที่ทำเป็นโขงเอารูปพระ พระพุทธรูปมาตั้งไว้ให้ ท่านผู้ชมได้ สักการะบูชา ตามวันตามปีก็ว่าได้นะครับ สวยงามยิ่งใหญ่ ของใครอยากตีก็มาตีนะครับนี่เป็นภาษาของพม่า นะครับที่จารึกไว้
เอาไปทางไหน
นกพง
จากข้างนอก
พานา
เราก็เดินกันต่อ ไปเข้าห้องน้ำก่อนลากันไป ก็เอารูปต้นโพใหญ่ ที่มีรากสวยงามมากนะครับมีคนขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนี้ ความสวยงามของพระตามช่องประตูให้ท่านผู้ชมดูแบบ ละเอียดนะครับอาจจะลายตาไปสักนิดนี่คือภาพเก่านะครับ น่าจะเป็นเจดีย์ที่ผุพังแล้วเอามาทำเป็นที่ให้ประชาชนได้ดูนะครับ ลานข้างบนกว้างใหญ่มากนะครับ ตรงนี้บันไดนะครับถ้าเดินไม่ดีเดี๋ยวจะ ล้มลงไปนะครับต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะครับบางทีมีน้ำหกอยู่อาจจะลื่นนะครับเพราะว่าเป็นกระเบื้องนะครับขัดนะครับ ก่อนจากลาท่านผู้ชม เอารูปสวยๆมาให้ท่านผู้ชมดูไปเพลินๆ
ต้นไม้ปลูกไว้ข้างบนครับนี่กำลังขึ้นนะครับตอนนี้ นี่ครับบาท นี่ครับ นู่นนะ นกว่ายัง ขอให้เรียนเก่งๆหรือยัง ไหว้ไหม ไปไหว้ไหมเออ